ครับก็คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาทำการ ถอดเจ้า ครอบกระจกมองข้างออกนะครับ ซึ่งสำหรับท่านที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ ไฟเสียหรือ ต้องการเปลี่ยนติดไฟหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการผ่าไปอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ สังเกตที่บริเวณ ตรงนี้นะครับ ตรงกิ๊บล็อกนะครับ จะมีกิ๊บล็อกอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะครับ และตัวที่หกจะอยู่บริเวณนี้นะครับ และตัวที่เจ็ด ซึ่งวิธีการถอดนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนี่นะครับ จะเป็นจุดเว้าอยู่นะครับ ให้เราทำการเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ จะมีกิฟทั้งหมดอ่าอยู่เจ็ดตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะครับ ก็ขั้นตอนการถอดนะครับ ก็เริ่มจากแซะจากบริเวณที่เป็นร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ดัน ขึ้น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 นะครับ รอบบริเวณครอบกระจกก็จะสามารถถอดออกได้แล้วครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่ ไฟเลี้ยวมีปัญหานะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ จะเป็นจุด ติดเจ้าตัวไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ ก็ทำการคลายออก แล้วก็ทำการเปลี่ยนได้เลยครับ ส่วนขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ ให้เราเริ่มจากด้านล่างก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการประกอบ ก็ถ้าหากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะทำอะไรนะครับ ก็รอติดตามรับชมได้เลยครับ